เพจวันนี้อยู่ช่องหาปลาเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้นี่มา ไม่ได้มาหาปลากัน เรามาแจกโค้ด อาร์ วี ที่ทำตามสัญญา ตามตามครบหนึ่งหมื่นห้าแสนไลค์ห้าแสนคนดูเราจะได้จะกินกัน มาดูกัน เข้าเกมครับ โค้ดนี้รับได้สาม skin นะครับ เป็น skin ของ อาริสตูเลนแล้วก็ ตัวอะไรอีกตัวหนึ่งไม่อยู่ในป่า มาดูกัน พรุ่งนี้มีแจกอีกนะครับลองมาติดตามชมกัน อ่ากดเข้าที่แรกประกาศแรกโค้ดกดที่โค้ด คลิกค้างนะครับ กดวางครับผมออกมาแล้วนี่ครับ นี่คือโค้ด ที่รับได้สาม skin ถ้าคุณมีสาม skin แล้วคุณก็แลกลูกแก้วได้หนึ่งลูกนะครับ นี่โค้ดนี้ บี บี เค แซด บี กดยืนยันครับแล้วกดสำเร็จ แล้วก็กดออกมานะครับ กดกด กดข้างๆมากดที่กดหมายที่ระบบเข้าแล้วครับ กดรับครับนี่ตาได้ เชิญ skin นี้ครับ ทั้งหมดสาม skin E ผมก็จะเลือกเป็นตัวสีขาว ลิกเตอร์นะครับ กดยืนยัน นี่ แล้ว